อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตลองขับดูนะฮะสั้นๆตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์3สวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์300ครับวันนี้ผมมากับรถ1รุ่นครับที่เป็น rare item ถ้าใครที่เป็นคนเล่นรถหรือคอเล่นรถสะสมรถเนี่ยต้องมีรถรุ่นนี้อยู่ในโรงรถของท่านนะฮะคันนี้คือ Toyota GR Yaris ครับที่ผลิตเพียงจำนวนจำกัดและมีน้อยมากครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วผมบอกเลยฮะจากที่เราเคยทำคลิป AE86 ไปครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เราอยากจะรีวิวและก็อยากจะพูดถึงเจ้ารถคันนี้จริงๆเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นช่องอื่นรีวิวแล้วแต่ช่องนี้ยังไม่เคยได้รถรุ่นนี้มารีวิวครับอันนี้คือคันแรกครับผมเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับ Toyota Yaris ครับ Toyota Yaris เนี่ยมีมาหลายโฉมครับแต่เราจะยกตัวอย่างเลยดีกว่าว่ารถบ้านเราอ่ะมันมีมาหลายรุ่นครับมี5ประตูที่น้าแจ่มแม่งดังๆอ่ะน้าแจ่มเกิดจาก Yaris เลยนะฮะกำเนิดเกิดมาเรื่อยๆครับจนตัวนี้ครับที่เป็นกระแสทั่วโลกไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่งญี่ปุ่นนะครับซึ่งรถรุ่นนี้นะฮะเป็น DNA WRC แท้ๆเป็นรถทำมาเพื่อการแข่งขัน World Rally นะฮะรถรุ่นนี้นะฮะจะไม่เหมือนกับรถ Toyota Yaris ทั่วไปมองแล้วอาจจะเหมือนนะเพราะตอนนี้รุ่นนี้โฉมนี้ที่ญี่ปุ่นมีนะเป็น5ประตูแต่อันนี้ทำเฉพาะตัว WRC หรือตัว GR Yaris Gazoo Racing โดยเฉพาะออกมาครับเป็นแบบ3ประตูครับซึ่งรถคันนี้นะฮะผลิตจำนวนจำกัดเพียง 25,000 คันเท่านั้นเพราะทาง WRC เนี่ยมีออกกฎมาว่าถ้าคุณจะทำรถ1คันเพื่อไปแข่งใน World Rally เนี่ยคุณต้องทำเป็น Production Car ออกมาขายจริงๆให้ได้จำนวน 25,000 คันครับคันนี้ก็ทำออกมาจึงทำให้มาถึงมือ user ผู้ใช้อย่างพวกเรากันครับให้เราเก็บสะสมกันครับรถคันนี้นะฮะเป็น hot hatch ที่ดังที่สุดและแรงที่สุดในรุ่นของ3ประตูนะฮะดีที่สุดแรงที่สุดณปัจจุบันเป็น Toyota Yaris ที่ราคาแพงที่สุดในโลกด้วยเพราะว่า Toyota Yaris ทั่วไปคันละไม่กี่แสนแต่คันนี้เอารวมภาษีเรียบร้อยถึงไทยแล้วตอนที่ Toyota Thailand ได้เข้ามาโควต้า127 คันเปิดราคาอยู่ที่ 2,690,000 บาทยอดจองไปเป็นพันออเดอร์นะฮะแต่ต้องจับฉลากเพื่อได้สิทธิ์กับรถรุ่นนี้นะครับณตอนนี้ราคามือ2ที่ขายในบ้านเรากระโดดไปที่3 ล้าน 5 3 ล้าน 8 แล้วหรือถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นรถศูนย์ครับซื้อรถ grey market วันนี้ต่ำ3ล้าน 5ไม่มีนะฮะสำหรับเจ้า Toyota GR Yaris คันนี้ครับถ้าหลายๆคนที่ยังไม่เคยดูคลิปของ Toyota GR Yaris นะแล้วมาดูคลิปผมเนี่ยต้องมีความสงสัยแน่นอนว่าไอโลโก้เนี่ยคืออะไร แล้วมันแพงยังไง GR Yaris เนี่ยมันย่อมาจาก Gazoo Racing ครับ เป็นบริษัทที่คอยดูแลรถเจ้า Toyota เป็นแผนก Performance ครับ ที่จะอัปเกรดรถ Toyota ทุกรุ่นที่จะทำให้เป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกเขาเรียกว่า Toyota Supra Gazoo Racing นะฮะ หรือ GR นะฮะ ซึ่งผมเองก็มีมาแล้วในเรื่องของ Toyota Supra นะครับ ก็มีการดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันในเรื่องพวกเบาะภายในนะฮะ ส่วน Toyota Yaris เนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่าคันนี้ไม่ได้ประกอบโรงงานทั่วไปนะ Gazoo Racing เนี่ยก็นำไปประกอบโรงงานที่แยกออกไปจาก Yaris ทั่วไปครับ ด้วยตัว body เนี่ยเป็นเฉพาะ hot hatch แบบเนี้ยแค่เฉพาะ Yaris รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ใช้ร่วมกับคนคันอื่นเลย ไม่ได้ใช้ตัวแพลตฟอร์มร่วมกับคันอื่นเลยนะฮะ ซึ่ง Gazoo Racing เนี่ยก็ได้มีการดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ body part รอบคันทั้งหมดเนี่ยทำให้คันนี้เกิดออกมาเป็น Yaris GR ครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือน M Performance ครับในค่าย BM AMG เหมือนของ Benz ครับ หรือ Audi TT ก็เป็นตัว RS เหมือนกัน อันนี้คือเหมือนแพลตฟอร์มทั่ว ๆ ไปครับ แต่อันนี้คือ Gazoo Racing ครับ หลังจากนั้นฮะ รถคันนี้เปิดตัวมาวันนั้น 127 ออเดอร์ ผมเป็นหนึ่งคนที่จองไปนะฮะ แต่ก็ไม่ได้สิทธิ์นั้นในราคา 2,690,000 บาท ผมมองว่าราคามันจะขึ้นและมันก็ขึ้นจริง ๆ ครับ จนณวันนี้ราคามือ 2 3 ล้าน5นะฮะ ซึ่งถ้าควรที่ผมได้ผมกำไรล้านหนึ่งนะ อ่ะเราพาไปดูโดยรวมของรถคันนี้ฮะ รถคันนี้นะฮะ เป็นสีขาวจากโรงงาน Gazoo Racing หรือ GR Yaris มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันครับ สีดำ สีแดง สีขาวครับ มี 3 สีให้เลือกด้วยกันครับ ไฟหน้ายังคงความเป็น Yaris อยู่ครับ แต่กันชนหน้าทุกอย่างแม่งไม่เหมือนแล้วอะไปหมดแล้วฮะ รถคันนี้นะฮะ กันชน GR Yaris คันนี้นะฮะ กันชนหน้าเป็นของ Gazoo Racing ครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยดูขอบนะฮะ ขอบมันเป็นคาร์บอน Kevlar ลายด้วยนะฮะ ส่วนไฟหน้าเป็น full projector ครบหมดนะฮะ ส่วนของหลังคาคันนี้คุณได้หลังคาเป็นคาร์บอนอะรถมูลค่า 2 ล้านกว่าบาท คุณจะหาได้จากไหนครับ ที่เป็นรถหลังคาคาร์บอนนะฮะ ส่วนล้อแม็กผลิตจาก BBS ครับ เป็น Forged ล้อ forged นะฮะ รัดยางมิชลินนะฮะ ครบมาเลยแล้วก็มีเบรก GR ด้วยให้คุณครบเซตนะครับ ซึ่งเฉพาะแค่ล้อเบรก part เนี่ยก็มูลค่าเท่าไหร่แล้วครับ ในส่วนของช่วงล่างผมบอกนี้เป็นช่วงล่าง GR4 ขับ 4 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของ Toyota เลยนะฮะ เปิดมาด้านในฮะ นี่ กระจกแบบไม่มีเฟรมด้านบนครับ ให้อารมณ์สปอร์ตครับ ส่วนภายในมี Alcantara สิ่งที่เหมือนกับ Toyota GR Supra นี่เลย เบาะตัวเดียวกันเลยนะครับ เป็นเบาะตัวเดียวที่เป็นเหมือนกึ่ง bucket seat โอบๆหน่อย พวงมาลัยต่างๆ ก็มีmultifunction ตัว GR Yaris โลโก้ครบหมด คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่า material ของรถคันนี้มันไม่ได้เหมือน Yaris ทั่วไปนะฮะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะฮะก็ ผมว่าไฟท้ายยังเหมือนอยู่ยังเตือน Yaris อยู่แล้วก็รมดำตรงนี้ครบหมดนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยกันชนหลังผมว่าสวยมากมันมี diffuser นะฮะแต่งเล็กๆน้อยๆแต่ทำให้รถเนี่ยมันดูใหญ่มากขึ้นดูสวยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังสามารถทุกของได้จริงไว้ของได้จริงมันเป็นรถ hot hatch ที่ขับได้จริงขับสนุกขับดีครับราคาเปิดตัว 2,690,000 บาทณวันนั้นแพงมากแต่ถ้าคุณได้สัมผัสคุณจะรู้เลยว่าเทคโนโลยีที่คุณให้มาสำหรับคันนี้นะและชื่อเสียงของการที่มันได้แชมป์ WRC อ่ะ มันสุดยอดขนาดไหนอยากให้ไปดูย้อนคลิปครับที่รถคันนี้โดดสูงๆอ่ะแล้วก็ตกลงมาตึ้ม ขนาดคนดูรถไม่เป็นอ่ะมันยังบอกเลยว่าสุดยอดเลยผมต้องบอกแบบนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในส่วนเครื่องยนต์กันครับ เราพูดถึงเครื่องยนต์รถคันนี้กันดีกว่าฮะเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะฮะขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องยนต์3สูบจากแดนญี่ปุ่นนะที่แรงที่สุดในโลกต้องบอกว่าแดนญี่ปุ่นนะเพราะอะไรรู้ไหมฮะถ้าคุณไปเทียบกับรถแบรนด์อื่นที่เป็นรถ hypercar อย่าง Koenigsegg เนี่ยเขาให้มาแรงม้า3สูบแต่มันนั้นเป็น hypercar ไงคันละ100 กว่าล้านคันนี้มูลค่า2ล้านกว่าบาทได้เป็นเครื่องของ G16E GTS ครับแรงม้าอยู่ที่260แรงม้าเทอร์โบ12วาล์วคุณคิดดูนะ6 speed และก็แรงม้า260แรงม้าและตัวถังแค่ตันกว่า 1.2 1.3 เองอะขนาดไหนยังไม่รวมเรื่องการขับขี่นะฮะที่มาพร้อมกับช่วงล่างพร้อมกับระบบต่างๆที่ทำให้รถคันนี้ขับโคตรสนุกนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยผมให้ดูครับสวยจัดเลยเครื่องยนต์เนี่ยวางมาดีมากโลโก้ดูแม้แต่ฝาเครื่องยนต์เนี่ยเขายังให้ใส่ความรายละเอียดนะฮะแถบแดงคาร์บอนโลโก้เทอร์โบครบหมดนะฮะและในส่วนของการขับขี่นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ทำได้นะฮะ0 ถึง 105 วิ 5.5 วิ 1 2 3 4 5 100แล้วแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเกียร์ไม่ดีอาจจะ <laughs> ไปไกลกว่านั้นนะ top speed เขาบอกเคลมกันไว้ที่230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งในรถทรงแบบนี้ผมว่าเอาอยู่แล้วพอแล้วมึงอย่าวิ่งไปไกลมึงอย่าวิ่งไปแรงกว่านี้เลยฮะก็แค่นี้ก็อันตรายแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดีกว่าว่า GR Yaris ในสไตล์ของผมเป็นยังไงฮะขับแล้วโอเคไม่โอเคคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ไปอย่าให้เสียเวลาเลยครับไปลองกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนขับขี่ดีกว่าก่อนขับขี่เนี่ยตัวผมเองเนี่ยได้การปลูกฝังนะฮะหรือการแนะนำมาจากลูกค้าท่านเก่าที่นำรถคันนี้มาขายให้เรานะฮะเขาบอกว่ามันจะมีระบบในการที่คุณจะขับ lane change คือไม่ให้คุณเนี่ยออกนอกเส้นทางซ้ายขวาเนี่ยเราก็กดปุ่มตรงนี้ปลดออกเพื่อให้รถคันนี้ขับเวลาเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ยสนุกมากขึ้นไม่มีการเตือนหรือการดึงกลับของพวงมาลัยครับ ตัวหมวดอันนี้ฮะสามารถปรับได้นะฮะในเรื่องของ นี่ track นะครับแล้วก็สปอร์ตแล้วก็ normal นะครับระบบของการที่ขับขี่เนี่ยในเรื่องของ track เนี่ยมันก็จะมีในการของการขับขี่ที่สนุกมากขึ้นสปอร์ตเนี่ยทำให้รถเนี่ยอัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็ปรับเรื่องช่วงล่างนะฮะช่วงล่างของการขับ4เนี่ยมันจะมีในเรื่องของแบ่งหน้า40หลัง60แล้วก็มีระบบของ ITM ในเรื่องก่อนของการที่สับเกียร์ให้ไม่ให้มันเขาเรียกนะไม่มีการโยกหรือกระตุกเมื่อกี้ผมลองแล้วมันก็กระตุกนะก็เดี๋ยวลองไปขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงในเรื่องของภายในผมประทับใจมากเพราะว่ารถมันไม่ได้ดูเหมือนกับ Yaris ทั่วไปในเรื่องของอย่างเงี้ย material หนังต่างๆนะฮะในส่วนของโลโก้มีโลโก้ GR เนี่ยผมเคยดูคลิปหลายๆท่านนะดูคลิปของน้อง Patrick The One You Know เขานับด้วยนะตัว GR Yaris เนี่ยมีทั้งหมด20 จุดด้วยกัน นะฮะให้มาบ่งบอกถึงความเป็น GR Yaris แบบเต็ม 100% ส่วนของเกียร์ให้มาเป็น6 speed อารมณ์เหมือนคุณขับ Evolution อะตัวจอรถศูนย์คุณจะได้จอแบบนี้ครับเป็น Android มาด้วยนะครับ Apple CarPlay ได้หมดนะฮะ Bluetooth ต่ออะไรได้หมดนะฮะ map ครบหมดครับหน้าจอแสดงผลด้วยมีแรง G มีอะไรครบหมดเลยอ่ะในหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็หน้าจอนี้มีโลโก้ GR ด้วยตอนที่ขับนะครับคันนี้โดยรวมครับเบาะนั่งสบายมากโคตรสบายเลยผมว่ามันสบายกว่า Toyota Supra GR อีก Toyota Supra GR โคตรแคบคันนี้ทำมาได้ดีครับแต่ผมแอบติอย่างหนึ่งครับเหมือนน้องแพทริก The One You Know เลยเขาบอกว่ามันสูงจริงๆผมไม่ได้เป็นคนตัวสูงนะแต่การที่นั่งเบาะแบบนี้แล้วมันดูโยงๆมันดูไม่เป็นสปอร์ตถ้าเบาะมันต่ำลงหน่อยกดลงหน่อยเนี่ยผมว่ามันจะดูแบบว่ารถมันจะดู racing มากขึ้นกว่านี้นะฮะแต่อาจจะด้วยเขาต้องการออกแบบมาเพื่อให้รถมันนั่งสบายขับดีนะฮะส่วนของด้านหลังอย่าเรียกว่าเบาะนั่งเลยฮะเรียกว่า dog seat ดีกว่าไว้วางของหรือให้เด็กนั่งให้ลูกนั่งได้ก็ยังโอเคนะแต่คนที่เขาขายรถคันนี้มาให้ผมเพราะว่าเขาอยากเปลี่ยนรถให้ใหญ่ขึ้นนะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะนั่งได้นะฮะก็ใครที่อยากจะซื้อรถเพื่อให้นั่ง4คน3คน5คนอย่ามาซื้อนะให้ไปซื้อรุ่นอื่นแต่ถ้าคุณแบบซื้อขับกัน2คนหรือไปรถเสาร์อาทิตย์ track day รถหวดกับซุปเปอร์คาร์สนุกสนุกก็รับไปขับได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตลองขับดูนะฮะสั้นๆตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์3เนี่ยจังหวะที่มันออกตัวเนี่ยมันกระโจนอะ feeling เหมือนผมเคยขับ GTL ตัว GT4 อ่ะ Celica GT4 สมัยก่อนหรือขับ Evo ซึ่ง แน่นกระโจนหนึบคนที่เล่นรุ่นนี้ ซื้อรุ่นนี้คาดหวังแน่นอนว่ามันขับดีไหมผมบอกเลยครับขับดี ต้นเนี่ยที่ผมขับเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปเกียร์3ปุ๊บ เนี่ยมันก็มาดึงๆ ปุ๊บจังหวะเปลี่ยนเกียร์ ผมบอกเลยว่าการขับขี่ของรถ Toyota Yaris เนี่ย GR คันนี้คุณลืมไปเลยนะว่าคุณขับรถญี่ปุ่นอยู่ feeling แม่งเหมือนขับรถยุโรปเลยอะเกียร์แม่งแน่นตึ๊บเลยอะขับปึ้งเข้าเลยขับสนุก อันนี้คือผมอาจจะรีวิวในสไตล์ของคนที่ใช้รถแบบไม่ได้รีวิวแบบกูรูรถแล้วว่าโอ้ย ต่อชิดเนี่ยคือขับแล้วรู้สึกเลยว่าเกียร์แน่นช่วงล่างแน่นนะฮะช่วงล่างเนี่ยเป็นระบบ GR4 ซึ่งเป็นระบบเฉพาะของ Toyota เลยนะที่ทำขึ้นมานะฮะเนี่ยดูดิเขาเกียร์นิ่มๆขับสบายคลัตช์เบาถ้าคุณอยากหารถใช้ daily use ทุกวันแล้วแรงด้วยและไม่ได้สนใจเลยว่าคลัตช์มันจะหนักหรือเปล่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าการที่ขับเนี่ย ต้นสนุกมากแต่พอเกียร์3 4 5เนี่ยมันจะเริ่มบางลงดีกว่าเริ่มความจี๊ดมันเริ่มบางลง นะฮะ ไม่ได้แบบอาจจะเหมือนรถแบรนด์อื่นที่ต้นมา1 2 3แล้วก็4 5 6ไหลเพราะว่าอันนี้มันเป็นรถ WRC ไงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเน้นต้น พอมันโดดฟึ้งปุ๊บแล้วกดอืดแล้วก็เลี้ยวอืดแล้วก็อืดอย่างเงี้ยมันจะใช้เน้นต้นซะส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เน้น top speed นะครับสำหรับรถแรลลี่ WRC นะฮะเบรกอ่ะโหเบรกก็ดีเบรกหนึบเลย เบรกนี้อยู่เลยอ่ะผมบอกเลยว่าเบรกนี้แบบใช้ได้เลยครับสำหรับเบรก GR ตัวนี้นะฮะทำออกมาได้ดีแล้วก็หนึบแบบ ไม่หัวทิ่มอ่ะเอาอยู่นะฮะ แล้วก็รถเนี่ย feeling การขับผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าสมมติใครที่เคยได้ขับโ o ตัสเนี่ย มันคือ feeling เหมือนโ o ตัสเลยคมขับสนุกออกมุมต่างๆหมายความว่าเราอยากจะออกอย่างเงี้ยปุ๊บ คมเลยไปเลยอย่างเงี้ย คือไม่ต้องรอรถมันกระโจนไปเลยแล้วก็คมไปได้ตามสั่งเหมือนรถโ o ตัสเลยแต่ข้อดีก็คือมันสะดวกสบายกว่านั่งดีกว่าระบบ entertainment ต่างๆให้มาครบครับ เครื่องเสียงเสียงดี ฟังดีแล้วก็ในเรื่องของการเก็บเสียงของตัวรถเนี่ย เสียงภายนอกอะแทบไม่ได้ยินเลย ไม่เชื่อลองถามตากล้องได้นะตากล้องได้ยินป่ะ แม่ไม่ได้ยินเลยนะฮะอ่ะแล้วรถคันนี้นะเสียงที่คุณฟังอยู่เนี่ย ที่เสียงเครื่องเสียงท่อได้ยินเนี่ยมาจากลำโพงนะมันเป็น Toyota Yaris เนี่ย GR เนี่ยมันทำเทคโนโลยีนี้ออกมาเพื่อทำให้การขับขี่คุณสนุกขึ้นและมันมีเรื่องของค่าไอเสียต่างๆด้วยเหมือนกับสถาบันของการที่ทำรถยนต์ในโลกเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยอยากให้ปริมาณตัวนี้ค่าออกเทนมันน้อยลงค่าของเสียมันน้อยลงจึงทำให้เสียงของรถเนี่ย มันหายไปเขาก็เลยดึงการใช้ลำโพงเนี่ยออกมาช่วยให้ทำให้อรรถรสในการขับขี่ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับถึงแม้รถแรงนะเสียงมันก็ต้องมาใช่ป่ะก็เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขึ้นทางด่วนลองสัก 2-3 เกียร์ครับ โคตรสนุกเลยฮะได้ขับ GR Yaris คันนี้ครับสมจากที่ใครหลายๆคน รีวิวกันไว้ว่าแม่งเป็นรถที่ขับโคตรดีครับขับเองบอกเลยว่าวันแรกที่ได้มาสัมผัสนะฮะเราเล่ากันแบบนี้เลยแบบเรียวๆเลยฮะวันแรกที่เราเห็นรถคันนี้เข้ามาถึงมือผมนะฮะโอ้โหกูไม่ขายแน่กูเก็บไว้ขับแน่นอนเพราะว่ามันเป็นรถที่เย้ายวนมากๆมีกี่คนที่จะได้ขับแล้วก็ได้สัมผัสและครอบครองมันจริงๆครับวันแรกที่ขับนะฮะโอ้โหกูเก็บแน่นอนกูขับแน่นอนวันที่2เจอรถติดเข้าไปเริ่มมีอาการแล้วว่าหรือว่าเราจะเก็บไว้ขับเสาร์อาทิตย์ดีวะส่งไปให้รุ่นพี่ครับเป็นไงรถขับเล่นผมบอกเฮ้ยรถขับเล่นมึงคันละ3 ล้านกว่าเลยวะชั่วโมงนี้มึงขับเล่นคันละ3 ล้านกว่าเลยมันเริ่มคิดได้ครับเพราะว่ามันรถมีไฟแนนซ์มีติดดาวอะไรเงี้ย แล้วก็ขับไปวันอาทิตย์เขาบอกว่ารถคันนี้นะฮะเฮียหมูนะฮะประธานสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วคนที่1นะฮะนายกสมาคมนะฮะเขาบอกผมว่ารถคันนี้คือ Sunday Drive มันจะมีความสุขมากที่คุณจะขับวันอาทิตย์ครับมีงาน Street Metal ครับรวมรถเนี่ยกินกาแฟกันที่กาแฟดาวินครับผมไปเลยฮะ8 โมง7 โมงกว่าผมออกไปเลยเจอรถติดทำสะพานอยู่2 ชั่วโมงครับ ผมเริ่มคิดได้แล้วฮะว่าขายแดกดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่เหมาะกับผมเพราะผมเป็นคนที่คุยโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วก็เริ่มแก่ด้วยมั้งอันนี้คือการใช้จริงๆนะครับเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะหรือตอบโจทย์กับผมแต่ถ้าผมมีเงินผมจะมีมันอยู่ในโรงรถนะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนไม่ตกรถไม่ติดมันจะเป็นรถที่ขับสนุกมากๆครับใครหลายๆคนเห็นที่ผมขับและรีวิวไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็เล่าเรื่องรีวิวเกี่ยวกับรถคันนี้แล้วถ้าชอบนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยครับแต่ก่อนจะจากวันนี้สรุปง่ายๆครับมีเงินซื้อครับมันตอบโจทย์คุณแน่นอนและราคามันผมว่าไม่ลงแน่นอนครับมันจะอยู่ในเลนส์แบบนี้ตลอดเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะซื้อรถใหม่เป็นรถศูนย์ได้แล้วนะน่าจะไม่มีโควต้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่รถนอกรถเกรเนี่ยยังมีสั่งได้และเอาราคาก็โดดขึ้นสูงเรื่อยๆทุกๆวันนะฮะสำหรับผมวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้เหมือนเดิมครับที่บอกไปเมื่อกี้หรือใครที่อยากจะติชมอยากจะแนะนำอยากให้เราทำคลิปแบบไหนพิมพ์มาได้เลยครับแล้วก็ชื่อช่วงนี้ผมไม่รู้จะชื่อช่วงอะไรหรือว่าเอาเป็นช่วงพาไปแซดดีฮะหรืออะไรก็แล้วแต่พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยหรือให้ย้อนกลับไปดู AE86 แล้วคิดชื่อช่วงมาให้ผมก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง Channel YouTube Facebook TikTok ทุกช่องทางครับ300 Garagelife Showroom และส่วนตัวผมแชมป์300ครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ